อ่าเออเดี๋ยวดูว่าถ่ายยัง โอเค โอเค ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับ ช่อง ประเสริฐกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิววุ้นมึงมืออเวกนิ่งกันนะครับ วิ มา มาเลยมา ตอนนี้ผมเลเวลนี้แล้ว เออ ใส่หมดแล้ว อ่าผมเน้นผลตันเลยนะครับดีโอ้โหผมอาจจะอัพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณนี้อัพเน้นเลือดไม่เน้นเลือดเท่าไหร่ มากันครับ มา เดี๋ยวรีวิว skill แรกเลยนะครับ อืม skill ตั้งแต่อันบนถึงอันล่างครับ แต่หวังว่าน่าจะไม่ใครมาฆ่านะ <laughs> อืม ดูมอนตัวนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวขอ รับปรับปิง โอ้เกมเกม รู้สึกถึงความบันเทิง หวังว่าน่าจะไม่มีนะ เสียว นี่คือ skill แรกนะครับ skill แรกมันจะเป็นแบบนี้ เออเออแหลกค้างค้างค้าง นี่ยิงไปมันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็เออมันเหมือนเป็นเม็ดเม็ดออกไปอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ให้ดู เดี๋ยวทำเดี๋ยวผมจะยิงให้ใหม่ดูนะ ปึ๊บ นี่นะครับมันจะกลายเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้สามารถยิงขึ้นฟ้าแล้วมันจะย้อยลงมา อืม เดี๋ยววันนี้ขึ้นฟ้าใหม่รอก่อนรอก่อน ดูนะครับ ยิงขึ้นฟ้า มันจะย้อยตกลงมาอย่างนี้ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในวงนี้ก็จะโดนลาวาระเบิดไม่ไม่ไม่ทำไมต้องโทรมาตอนนี้ด้วยกำลังรีวิวไม่รับ เราจะไม่รับเราจะไม่รับ อ่าเกม โอ้เพื่อนรบกวนเกมมิ่งชัดๆเลยตั้งนานไม่โทรมาโทรกันตอนนี้นะ ไม่เกลียดการแบบนี้มากเลย จะรีวิว skill สองแล้วนะ เมื่อกี้ก่อนตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ยิงขึ้นไปแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนก้อนๆก้อนเลยไม่รู้ยิง โอ้ย เขาถ่ายคลิปอยู่ เขาจะไม่รับเองเพราะเขาตอนนี้เขาถ่ายคลิปอยู่ เยี่ยมเลย อู้ ว้าวว้าวเออ ทำไมต้องมีอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดตอนนี้ออก ไม่มีใครตัดหรอกผมตัดเองครับ ภาพไม่โหลดว่าไอ้เต็มมันนั้นเลยเอ้ยเอ้ยลืมบอกขอโทษขอโทษขอโทษ คำหยาบ ง่าย อ่ะมันไม่เกิดไม่เห็นมอน เปิดหากิ skill แรกก็จะกลายเป็นการเหมือนยิงลูกบอลแล้วก็ไม่รู้ยิงย้อยลงมาอย่างเงี้ยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูจากระยะไกล โอ้ยใจ อืม เนี่ยยิงไป มีการเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ เอฟเฟกต์คล้ายๆกับแกนพีชนะครับทุกคนเอฟเฟกต์มันคล้ายๆเหมือนกับแกนพีช แกนพีชฟังไม่ผิดว่า มันก็จะกันพีชหรือเปล่าเพราะไม่ได้ดราม่านะ มันเหมือนจริงๆอะ ว้าวต่อไป skill ที่สองนะครับ ที่สองนี่ยิงออกไปก็จะกลายเป็นการต่อยอย่างนี้ถ้า คนที่โดนต่อยก็จะหน้าแดงๆอะครับ คนที่โดนต่อยไปก็จะหน้าแบบแดงเหมือนคนเขิน ไม่โดนหรอกฉันหลบเก่ง นี่ยิงจากระยะไกลก็ได้นะครับนี่ นี่ นี่นี่นะครับยิงจากระยะไกลก็ได้โอเคต่อไปไปสู่ skill ต่อไปกันเลย เฮ้ยหยุดดิ หยุดเจ้ามัน โอเค skill ต่อไปเป็น skill ชื่อ กิดแมกมาฮอน ยิงออกไปเลยโอ้ Jesus Christ เหมือนเป็นปล่อยหมาแดงออกไปนะครับมันเหมือนหมาแดงจริงๆอ่ะทุกคนมันเหมือนหมาแดงอ่ะใครว่าไม่ใช่หมาแดงก็เออก็เออไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยิง Jesus Christ ยิงออกไปมี damage แรงใช้ได้เลย ยิงสองครั้ง ก็ แรงแรงใช้ได้ แล้วใครยังถ้าถ้าคุณยังไม่รู้ สมมุตินะไอ้เจ้า skill แรกของอันเนี้ย skill แรก skill Z เนี่ยมันติด burn ใช่ไหมทุกคน ถ้าใครอยู่ในวงวงเมื่อกี้วงกลมๆใหญ่ๆมันก็จะติด burn แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อย่างเช่นหมัดอย่างนี้ ตอนแรกสมมตินะครับทุกคนดูนะเดี๋ยวให้ผมให้อาจจะไม่เห็นภาพ นี่ธรรมดา damage เจ็ดร้อยสิบหกเดี๋ยวพอผมเปลี่ยน แต่พอผมเปลี่ยนเมื่อกี้จำไว้นะทุกคนเจ็ดร้อยสิบหก จำไว้นะทุกคนจำไว้นะเจ็ดร้อยสิบหก มึงนะโอ้ยเกมเกมเกมยิงออกไปหนึ่งนัด นี่ทุกคนเจ็ดเจ็ดสิบสาม เมื่อกี้เจ็ดร้อยสิบหกตอนนี้เจ็ดสิบสามเอาใหม่เอาใหม่ นี่เจ็ดร้อยสิบหกเปลี่ยน นี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามทุกคนอู้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเนี่ย นี่เนี่ย มาเมื่อกี้ skill C ใช่ไหมทุกคนเป็นการปล่อยหมาแดงออกไปนะครับนี่ skill C อ่าเกม ยิงไปเลย Jesus นี่ เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยม โอ้ถ้าอัพตันก็ damage แรงใช้ได้เลย ผมมาเล่นหมัดด้วยแหละ อยากฟาถึง สี่ร้อยห้าสิบ เพื่อเอาอิเล็กเตอร์ ต่อไป skill V เป็นการเหมือนกระโดดขึ้นไปแล้วเป็นเหมือนเอาหมัดจากมาอย่างนี้นี่ จีรัสโอ้เดี๋ยวผมให้ดูแบบ โอ้แขนใหญ่ ใหญ่มาก นี่เมื่อคุณกวักมือเยอะเกินไปแขนก็จะประมาณนี้แหละเล่นกล้ามมากเกินไป ยิงเอาไว้ อือมันจะเป็นการระเบิดกระจายนะครับทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โห แรง เขาเรียกว่าแรงมากๆเลย แรงโอ้ยอย่าซูมมาก โอเคได้เวลาจัดการจะมัน นี่แล้วเฮ้ยอี อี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  เอาปิวขึ้นไปหมดเลยลงมานี่นี่ ไอ้เกมอืมอืมอืม อืม นี่เมื่อกี้เป็นการต่อยถ้าเราเราต่อยขึ้นฟ้านะครับนี่ออกไป ปูม ดูนะทุกคนดู ดูการแบบนี่โอ้โหมันมาหลายนัดมาก มันมาหลายนัดมากอืมอืม มาสิเพื่อนต่อยหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ อืมทุกคนยิง ต่อไป skill บินนะครับ skill บินก็ทำ damage เหมือนกัน ตอนตอนมันจะตอนก่อนบินมันก็จะกลายเป็นการพุ่งนะครับนี่บุ้ม มันจะเป็นการพุ่งออกไปไอ้เนี่ย เกม ก็บินช้าปกติเลย ยิงออกไปทำ damage ได้ด้วย นี่สามารถทำ damage ได้เย้ แต่ผมชอบ skill นี้สุดแล้วเนี่ย skill เนี่ย เอาหายเนี่ย skill เนี่ย ผมชอบ skill นี้แล้วก็ skill นี้นี่เป็นเรื่องกล้ามาเยอะมากอืมอะไรกัน ฟิตมากเกินไป เดี๋ยวผมให้ดู skill F ใหม่นะครับ ดูไปนึงนี่นี่หามันแป๊บ ดูนะครับบินพุ่งออกไปปุ๊บ ฮึบปุ๊บไป ทำ damage ได้ด้วยแต่เมื่อกี้มันไม่ค่อยดีตรงไหนเลย อย่าเอาใหม่อย่าเอาใหม่รอรอรอ เออ ยิงไป นี่ ก็ทำ damage ได้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ใครมาอยู่ในวงก็โดน damage นี่ดูทุกคนเดี๋ยวใหม่เนาะขอตัวเองมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ตามเดี๋ยวมันไม่ตีผมอีก นี่กระโดดพุ่ง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นี่ทุกคน เยี่ยมไปเลย นี่อืม เยี่ยม เยี่ยมไปเลยทุกคน ก็ประมาณนี้ อ่า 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 อ่าเยี่ยมไปเลย มาดิโตแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะนี่ผมก็พยายามฟังให้ถึง สี่ร้อยห้าสิบจุดดูหมัด นี่คิวผลโอ้ โอ้ ถูก ใครถามว่าหมัดอ่ะหมวกแซนต้ามันเอามาจากไหนผมจะบอกให้ว่าหมวกแซนต้ามาจากไหนหมวกแซนต้ามันเอามาจากอีเวนต์ถ้าใครเคยเล่นอีเวนต์ก็จะรู้ มันบวกความเร็วบวกเลือดบวกลิตี้สี่ร้อย บวกดาบบวกผลบวก อะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้น่าจะบวกหมัดด้วย ไม่แน่ใจอ่ะไม่ไม่ไม่รู้ ก็ประมาณนั้นแหละบวกความเร็วทำให้ผมวิ่งเร็วด้วย โอเคก็จบจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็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 มันมีแค่นี้ผมไม่ได้สายเติมอะไรขนาดนั้นนะ จบคลิปไปด้วยพลังแห่ง ขนกระปุม คือหมาเด้ง เอ้ยยิงยิงได้นะยิงหมาแรงหมาโดนเอ้ย เออ จบคลิปจริงเท่านี้ไปแล้วบายสำหรับทุกคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยให้เรามีกำลังใจถึงหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งพันซับไปด้วยกันนะครับบ๊ายบาย see you again.